สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 15 เมษายน 2567 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำงวดวันที่ 14 เมษายน 2567 นะครับ ก็มาเข้าอยู่ที่ฮานอยพิเศษนะครับเข้ามาอยู่ที่วิ่ง5รูด5นะครับเจาะไม่มานะครับผลก็คือ 057 กับ 16 นะครับปกติ VIP นะครับไม่มานะครับท่านผู้ชม สำหรับแนวทางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับของประจำวันที่ 15 นะครับเมษายน 2567 นะครับแอดก็จะให้เลขเด่นในตารางนะครับก็จะมีอยู่ที่นะครับ 6 4 3 9 นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 6 รอง 4 เด่น 6 รอง 4 จับคู่นะครับ 6 3 6 4 6 9 4 3 4 9 3 9 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับก็จะมี 3 6 4 3 4 9 9 4 6 9 6 3 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ 4 7 6 1 8 นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่ 4 รอง 7 นะครับ 4 รอง 7 จับคู่นะครับ 4 1 4 6 4 7 4 8 7 1 7 6 7 8 6 1 6 8 แล้วก็ 18 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับก็จะมี 6 4 7 1 7 4 1 4 8 6 7 8 แล้วก็ 178 นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ
อะไรอะไรอะไร ปืน
ฮานอย VIP เลขเด่นนะครับก็จะมีอยู่ที่6กับ3นะครับเด่น6รอง 3จับคู่นะครับ
อะไร ก็บอกเด็กชื่ออะไรเหี้ย
เด่น 6รอง3
ไอ้ตังค์ไม่ได้เด็ดได้นะ
จับคู่ก็จะมีอยู่ที่60
มึงฉลาดกันอย่างนั้นมึงกูมาอย่างนั้นมาจาก
62
มึงอยู่ข้างล่างมึง
63
เพื่อน
64
อยากก็ยัง
65 30 32
เจ๋วด้วย
34 35แล้วก็37นะครับ จะมีตัวกันนะครับกัน
แล้วพวกมึงมีอะไรไม่มีอะไรเลย
อยู่ที่78
มึงรู้ไหม
ส่วนเลข3ตัวนะครับ 2 6 3
มึงก็รออะไรมึงก็เอาเหี้ยอะไรกัน
3 6 3 4 6 3 5 6 3 6 6 3 ก็7 6 3นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 15 เมษายน 2567 นะครับแอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ